สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Coohom 101 EP 1 นะครับ วันนี้ผม Mr. Coohom จะมาแนะนำการใช้ตัว Coohom แบบง่ายๆ ให้กับผู้ใช้ใหม่นะครับ Workspace คืออะไร Workspace คือจุดเริ่มต้นของการออกแบบใน Coohom ที่นี่คุณสามารถเริ่มโปรเจกต์ใหม่ จัดการโมเดลและวัสดุต่างๆ รวมถึงดูตัวอย่างงาน render ของคุณได้ ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบทำให้คุณสามารถออกแบบ ค้นหาไอเดีย และจัดการการตั้งค่าบัญชีได้อย่างราบรื่นในที่เดียว เมนูแรก Home คือพื้นที่ที่ให้คุณเริ่มต้นและเปิดโปรเจกต์ใหม่ สำรวจไอเดีย และเรียนรู้วิธีใช้งาน Coohom ได้อย่างง่ายดายในที่เดียว เมนูที่ 2 Project ให้คุณจัดการแก้ไข แชร์ และดูผลงานที่ผ่านมาได้อย่างสะดวกในที่เดียว เมนูที่ 3 โมเดล คือพื้นที่จัดเก็บโมเดล 3D พื้นผิว Textures และไฟล์ต่างๆ ที่คุณอัปโหลดไว้สำหรับใช้ในการออกแบบ เมนูที่ 4 Learn รวบรวมบทเรียนและวิดีโอสอนการใช้งานตามเครื่องมือหรือระดับทักษะ ตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงระดับมือโปร เมนูที่ 5 Community แสดงผลงานการออกแบบของผู้ใช้ เรื่องราวแรงบันดาลใจ คะแนนสะสม รวมถึงเครื่องมือสำหรับผู้ร่วมเป็นพาร์ทเนอร์ Affiliate เมนูสุดท้าย Setting ให้คุณตั้งค่าการใช้งานตามต้องการ เช่น หน่วยวัด รูปแบบใบเสนอราคา และตัวเลือกการเรนเดอร์แบบพาโนรามา ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Coohom ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ